อพวช ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดประกวดโครงการทูตเยาวชนวิทยาศาสตร์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิด Change โลกเปลี่ยนต้องเรียนรู้เพื่อสร้างนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ในระดับอุดมศึกษาสู่สังคม อวร่วมจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างบุคลากรตลอดจนการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพรไทย รอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับ Messi Around the World วันนี้ ติดตามเรื่องราวของทีมแพทย์และวิศวกรเนเธอร์แลนด์ที่เผยโฉมหน้ากากอัจฉริยะ สามารถตรวจวัดอุณหภูมิและระบบการหายใจของผู้สวมใส่ รวมทั้งสามารถเตือนว่าถึงเวลาเปลี่ยนหน้ากากชิ้นใหม่ได้แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Most News นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปร่วมติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมตลอดจนความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทางภาครัฐและเอกชนกันนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้กับเราสองคนนะคะ ดิฉันณัฐวี และนุชกิติพรค่ะ
และผมคุมรินทร์นะครับนอกจากข่าวสารสำคัญด้านวิทยาศาสตร์แล้ววันนี้มีกิจกรรมพิเศษให้กับน้องๆเยาวชนที่สนใจนะครับจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปร่วมกิจกรรมทูตเยาวชนวิทยาศาสตร์นะครับที่ประเทศเยอรมนีมาฝากกันด้วยนะครับ
ค่ะรวมไปถึงจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของความร่วมมือนะคะ ในการร่วมการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรม เพื่อที่จะผลิตสมุนไพรไทยค่ะ
ครับอพวช ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับจะทำโครงการทูตเยาวชนวิทยาศาสตร์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเลือกตัวแทนเยาวชนไทยไปร่วมกิจกรรมในประเทศเยอรมนีครับ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สถาบันเกอเทประเทศไทยและบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนจัดประกวดโครงการทูตเยาวชนวิทยาศาสตร์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิด Change โลกเปลี่ยนต้องเรียนรู้เพื่อสร้างนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ในระดับอุดมศึกษาสู่สังคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมเยาวชนทุกคนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้พร้อมเปิดเผยว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่จัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบหก เพื่อมุ่งหวังสร้างนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ในระดับของอุดมศึกษาและเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนในการก้าวเข้าสู่การเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ในสังคมต่อไป โดยในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประกวดและการอบรมให้อยู่ในรูปแบบของออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า สองร้อย คน และมีผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน และผ่านการอบรมจนเข้าสู่รอบส่งผลงานการประกวดการสื่อสารวิทยาศาสตร์จำนวน สามสิบแปด คนโดยได้ทำการตัดสินผลงานรอบชิงชนะเลิศไปเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้คัดเลือกนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยม สี่ คน เพื่อเป็นตัวแทนทูตเยาวชนไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปทัศนศึกษาณประเทศเยอรมนี และนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ดีเด่นอีก หก คน เพื่อรับทุนสนับสนุนการศึกษาคนละ ห้าพัน บาท โดยนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยมจำนวน สี่ คนที่จะเป็นตัวแทนทูตเยาวชนไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปทัศนศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนี ได้แก่นางสาวชนนันท์วัฒนชานนท์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชื่อผลงาน Then and Now How to Kill สอง นางสาวที่คำพรอินสว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชื่อผลงาน ถ้าเดินแล้วไปจับเสี่ยงจะดับชีวิตได้ ต้องโดดและไม่จับถึงจะกลับมาปลอดภัยขณะที่ลำดับที่ สาม ได้แก่นายนครินทร์โคตรศรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ชื่อผลงานบังสุกุลรีไซเคิล Requiem Recycle และลำดับสุดท้ายได้แก่นางสาวพิมรดาโยชุ่ม จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชื่อผลงานกระปุกเสี่ยงโชคที่อัดแน่นไปด้วยกรดอะมิโน ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลนะครับ ตลอดจน สี่ ตัวแทนของประเทศไทยที่จะไปร่วมทำกิจกรรมในฐานะทูตเยาวชนวิทยาศาสตร์ที่ประเทศเยอรมนีต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะยังอยู่กันที่เรื่องราวของการแสดงความยินดีนะคะซึ่งล่าสุดเองทางอพวชก็ได้เข้าร่วมพิธีขอบคุณและรับมอบประกาศนียบัตรนะคะในงานร้อยดวงใจร่วมใจลดโลกร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ดร.ชนินทร์ วรรณวิจิตร รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติรับมอบประกาศนียบัตรการรับรองการขึ้นทะเบียนฉลากคาร์บอนขององค์กรจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนโดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรดังกล่าวภายในงานร้อยดวงใจร่วมใจลดโลกร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมเดอะเบิร์กลีย์ประตูน้ำกรุงเทพดร.ชนินทร์ระบุว่าปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้มีโอกาสรับมอบประกาศนียบัตรการรับรองการขึ้นทะเบียนฉลากคาร์บอนขององค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศของการจัดกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นภายในองค์กรเพื่อตอบสนองนโยบายการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ
วันนี้นะครับอพวชของเราเองก็ได้มีโอกาสได้มารับ รางวัลนะครับในเรื่องของการลดปริมาณของการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะครับความหมายก็คือว่า ในปีนี้ครับเราเป็นปีแรกที่เราได้รับรางวัลของการที่ได้ดูแลในเรื่องของปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยมาในส่วนของกิจกรรมของเราที่ทำงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราก็หวังว่าปีนี้ที่เราได้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นบันไดนะครับเพื่อไต่เต้าขึ้นไปในส่วนของการพัฒนานะครับในส่วนกิจกรรมที่เราจะต้องทำให้มันดีขึ้นขณะเดียวกันเราก็ต้องมี การปริมาณที่ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เราจะปล่อยออกมาในสู่บรรยากาศนี้ให้ลดน้อยลงเหมือนกันอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหน้าที่หรือภารกิจนะครับของทุกๆหน่วยงานรวมทั้งอพวชเราด้วย ที่เราจะต้องช่วยกันและก็ร่วมกันนะครับในการที่จะต้อง ช่วยประเทศในเรื่องของการลด ปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไป
สำหรับผลการดำเนินงานส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจกด้วยนวัตกรรมขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีผู้เข้าร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศ และขึ้นรับเกียรติบัตรมากกว่า สามร้อย ราย สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้มากกว่า สี่จุดแปด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งถือว่าเป็นการบูรณาการความร่วมมือของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นรูปธรรม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับประกาศนียบัตรทุกท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ร่วมการสนับสนุนนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐต่างๆ ทั้งเอกชนและภาครัฐ รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการร่วมกันนะคะ ลดโลกร้อนกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในประเทศค่ะ
ครับอวร่วมกันจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างบุคลากรตลอดจนการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพรไทยครับ สถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทยโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติและมหาวิทยาลัยมหิดลโดยนายแพทย์มรุจิระเศรษฐศิริอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมไหสวริยะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนายชัยรัตน์แสงจันทร์รองผู้อำนวยการด้านยุทธศาสตร์และบริหารองค์กรและรักษาการแทนผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์และนางอัชราเจริญสุขผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยโดยมีผู้บริหารและคณาจารย์ทั้งสี่หน่วยงานเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามดังกล่าว สำหรับการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างบุคลากรตลอดจนการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพรไทยอีกทั้งเป็นการยกระดับการตลาดด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยที่มีนวัตกรรมด้วยระบบโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพ นับว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรสำคัญนะครับในการตั้งต้นที่จะนำเอาเรื่องราวของสมุนไพรไทยนั้นให้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกต่อไปนะครับ
ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของต่างประเทศกันบ้างจะเป็นอะไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับช่วงรอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับ เมซี่ Around the World นะคะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเป็นการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นหน้ากากนะคะที่มีเซ็นเซอร์สามารถที่จะวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็วัดไข้สามารถเตือนให้เปลี่ยนหน้ากากใหม่ได้รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
ครับ
ทีมแพทย์และวิศวกรเนเธอร์แลนด์เผยโฉมหน้ากากอัจฉริยะที่มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิและระบบการหายใจของผู้ที่สวมใส่ รวมทั้งสามารถเตือนได้ว่าถึงเวลาเปลี่ยนหน้ากากชิ้นใหม่ได้แล้ว ทีมวิจัยจาก Hope Center ของเนเธอร์แลนด์ระบุว่าหน้ากากอัจฉริยะรุ่นนี้ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น โดยมีลักษณะเป็นการพิมพ์ระบบเซ็นเซอร์ไฟฟ้าที่ยืดหยุ่นได้ลงไปบนผืนผ้าที่บุเป็นหน้ากากแบบใช้แล้วทิ้ง ซึ่งมีจุดเด่นคือสามารถตรวจสอบข้อมูลที่สำคัญของร่างกายได้ ทั้งชีพจร อุณหภูมิ และความชื้นในร่างกาย สามารถบอกได้ด้วยว่าผู้ที่สวมใส่หน้ากากนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงดีอยู่หรือไม่ นอกจากนี้แล้วระบบเซ็นเซอร์ของหน้ากากยังช่วยตรวจสอบได้ว่าหน้ากากที่ใช้อยู่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไร และแจ้งเตือนให้เปลี่ยนหน้ากากทันทีหากจำเป็น ตอนนี้ทีมวิจัยพบว่าโดยปกติแล้วผู้คนมักสวมใส่หน้ากากเดิมๆนานกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งมีผลต่อประสิทธิภาพในการป้องกันของโรค ทีมนักวิจัยคาดว่าหลังผ่านการทดสอบขั้นตอนต่างๆแล้ว จะเพิ่มเติมฟังก์ชันอื่นเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการเตือนผู้สวมใส่หน้ากากว่ากำลังสูดสารพิษใดๆเข้าไปอยู่หรือไม่ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีหน้ากากอัจฉริยะที่จะสามารถวัดไข้และเตือนเพื่อให้เปลี่ยนหน้ากากใหม่เมื่อถึงเวลาที่ควรจะเป็น ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมนักวิจัยจาก Holt Center เป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีแผงไฟฟ้าแบบพิมพ์ได้บนผืนผ้า ซึ่งเคยผลิตเสื้อยืดที่ตรวจวัดร่างกายผู้สวมใส่ ระหว่างการฝึกฝนร่างกายของเหล่านักกีฬา และรายงานผลการตรวจร่างกายได้โดยตรงผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน
นับเป็นหนึ่งในอีกหลายนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวของเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่น่าสนใจกับช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง MESI Insight ค่ะ
สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง MESI Insight นะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจเกี่ยวกับการคัดแยกเมล็ดสารกาแฟรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับการผลิตกาแฟให้ได้คุณภาพอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญ คือขั้นตอนของการคัดแยกขนาดเมล็ดสารกาแฟ ที่ได้จากการสีเอากะลาออกพร้อมที่จะคั่ว ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรยังคงใช้วิธีแบบดั้งเดิม นั่นก็คือการใช้การคัดแยกโดยใช้แรงงานคน ซึ่งหากต้องคัดแยกในปริมาณที่มาก อาจทำให้ต้องใช้เวลาที่นานจนเกินไป และคุณภาพที่ได้อาจจะยังไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของการพัฒนาเครื่องคัดแยกขนาดเมล็ดสารกาแฟของทีมวิจัยจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่มีจุดประสงค์ในการลดข้อจำกัดทางด้านของเวลาและคุณภาพของขนาดเมล็ดสารกาแฟจากการคัดแยกเพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมล็ดกาแฟอินทรีย์คุณภาพสูงให้สามารถจำหน่ายและส่งออกได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อให้ชุมชนรวมทั้งตัวของเกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ในปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นว่าการ คัดขนาดเมล็ดสารกาแฟก่อนที่จะนำไปคั่วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ในระดับชุมชนเนี่ยจะใช้แรงงานคนกันเป็นยังใช้แรงงานคนกันเป็นส่วนใหญ่ครับซึ่งปัญหาเกิดขึ้นคือในช่วงที่มีผลผลิตออกจำนวนมากเราต้องใช้แรงงานคนที่เยอะแล้วก็เวลาที่นานแล้วก็เกิดความเมื่อยล้าคุณภาพเลยไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเราจึงแก้ปัญหาด้วยการสร้างเครื่องคัดขนาดแยกเมล็ดกาแฟเพื่อที่จะคัดคุณภาพเพื่อที่จะจำหน่ายให้ได้ราคาที่สูงขึ้นเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดสารกาแฟเพื่อจำหน่ายเครื่องตัวนี้เราได้พัฒนามาเป็นการหมุนแล้วก็มีระบบทำความสะอาดเมล็ดไปในตัวแล้วก็ซ่อมบำรุงรักษาให้ง่ายราคาไม่สูงเหมาะกับวิสาหกิจชุมชนครับ
เครื่องคัดแยกขนาดเมล็ดสารกาแฟสามารถคัดแยกเมล็ดสารกาแฟได้สามขนาด คือตั้งแต่เกรด A เกรด X และเกรด Y มีกำลังผลิต หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง ทำให้สามารถคัดแยกเมล็ดสารกาแฟได้อย่างรวดเร็ว และมีคุณภาพ เพื่อเตรียมจำหน่ายหรือเข้าสู่กระบวนการต่างๆในขั้นตอนต่อไป
สำหรับการใช้งานของเครื่องคัดขนาดเมล็ดสารกาแฟเครื่องนี้ครับซึ่งไม่ไม่ซับซ้อนอะไรมากแค่เรากดปุ่มสตาร์ท เครื่องก็สามารถทำงานแล้วก็คัดแยกโดยอัตโนมัติให้เราเลยเพียงแค่เราเติมเมล็ดสารกาแฟลงไปใน hopper แล้วก็ควบคุมปริมาณการจ่ายในการเคลื่อนที่ของเมล็ดให้สม่ำเสมอครับมีกำลังการผลิตในการคัดแยกประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อชั่วโมงซึ่งหนึ่งร้อยกิโลกรัมถ้าใช้แรงงานคนเนี่ยจะเกิดการเมื่อยล้าและคุณภาพจะไม่สม่ำเสมอเหมือนกับการใช้เครื่องคัดแยกจากสอบถามลูกค้าที่นำเครื่องไปใช้งานเขาก็พอใจในคุณภาพของการทำงานของเครื่องอยู่เขาก็โอเคครับการพัฒนาต่อยอดเราก็ต้องดูในเรื่องของมาตรฐานของ จี เอ็ม พี หรือมาตรฐานของอาหารให้ให้ได้มาตรฐานเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับด้านอาหารนะต้องต้องมีความสะอาดมีความปลอดภัยเราสามารถควบคุมตัวนี้ให้อยู่ในมาตรฐานเพื่อที่จะ ขอมาตรฐานโรงงาน
ปัจจุบันเครื่องคัดแยกขนาดเมล็ดสารกาแฟทีมวิจัยได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ภาคเอกชนและผู้ที่สนใจ โดยมีบริษัทเอกชนได้รับการถ่ายทอดและนำไปใช้งานจริงแล้ว ซึ่งผลจากการนำไปใช้จริงพบว่าสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพของขนาดเมล็ดสารกาแฟที่สามารถคัดแยกได้อย่างแม่นยำตามเกรดต่างๆ ทั้งนี้เครื่องคัดแยกขนาดเมล็ดสารกาแฟทีมวิจัยยังได้มีการนำไปประยุกต์ใช้สำหรับการคัดแยกขนาดของหมากแห้งให้ได้มาตรฐานตามเกรดต่างๆก่อนนำไปอบไล่ความชื้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ได้นำมาใช้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการสร้างระบบการผลิตเมล็ดสารกาแฟในระดับชุมชน เพื่อให้ได้เมล็ดสารกาแฟที่มีคุณภาพ เพื่อเตรียมจำหน่ายหรือนำเข้าสู่กระบวนการผลิตในลำดับต่อไปก่อนถึงมือผู้บริโภค ขอบคุณทีมข่าว Most News ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในชุมชน ให้ช่วยลดในเรื่องของระยะเวลาของการคัดแยกเมล็ดสารกาแฟ
ครับ
และที่สำคัญแล้วนะคะทำให้การคัดแยกต่างๆ มีคุณภาพมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถเตรียมไปสู่ขั้นตอนการผลิตในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ครับปิดท้ายวันนี้กันที่นวัตกรรมนะครับ Smart Pre-Pack เป็นระบบการตรวจนับมัดแผงยาอัตโนมัตินะครับ
หน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลมีหลากหลาย แต่ละหน้าที่เองก็มีความสำคัญในการรักษาและเยียวยาผู้ป่วยที่แตกต่างกัน หนึ่งในหน้าที่ที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือส่วนของแผนกเภสัชกร ซึ่งมีความรับผิดชอบในการจ่ายยาให้ตรงตามอาการของผู้ป่วย ที่ต้องใช้ความสามารถและความเชี่ยวชาญ เพื่อจ่ายยาให้ถูกต้อง รวดเร็ว และตรงตามระยะเวลาที่กำหนด แต่ปัญหาที่พบเจอของแผนกจ่ายยาคือจำนวนคนไข้ที่มารอรับยามีจำนวนมากและการจัดชุดยาอาจมีความคลาดเคลื่อน ตกหล่น ส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับยาที่ไม่เพียงพอ ทางบริษัท เอดาซอฟท์ จึงได้คิดค้น Smart Pre-Pack ระบบตรวจนับมัดแผงยาอัตโนมัติ เพื่อความแม่นยำและรวดเร็ว ในการจัดแผงยาเพื่อแจกจ่ายให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาล
ที่มาของเครื่องนี้นะครับ มีโจทย์มาจากทาง partner ที่เป็นโรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากว่าจะต้อง ทำการตรวจนับมัดแผงยาล่วงหน้าเพื่อเตรียมให้กับผู้ป่วยนะครับที่มารับบริการนะครับ การตรวจนับก็ต้องใช้ คนในการทำงาน ก็มีเรื่องของการบาดเจ็บจากโดนแผงยาบาด ส่วนหนึ่งก็การที่ใช้เวลาในการนับนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ สี่พัน แผงต่อวันนะครับทำให้เกิดการที่บุคลากรทำงานไม่ทันนะครับ ปัญหาที่ตามมาคือการที่ต้องไปทำ โอ ที นะครับ หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องของความเครียดนะครับ เนื่องจากว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอจากการที่ต้องไปทำ โอ ที นะครับ ก็เลยเป็นโจทย์นะครับ และก็เป็นที่มาของตัวมัดนับแผงยาตัวนี้ครับผม หลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับ หลักๆก็ประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนที่เราเรียกว่า control board นะครับตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการรับคำสั่งนะครับว่าเราต้องการจะให้ทำการมัดจำนวนกี่แผงนะครับในหนึ่งมัดนะครับก็เป็นลักษณะของ control board หลังจากนั้นนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของการ pick control นะครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการหยิบแผงยาตามจำนวนที่ถูกสั่งนะครับแล้วไปหยอดนะครับไปหยอดในในช่องที่เตรียมไว้สำหรับมัดนะครับส่วนที่สามเราเรียกว่าเป็นส่วนของ ที่ทำหน้าที่ในการแพ็คนะครับก็คือทำหน้าที่ในการรัดแผงยาตามจำนวนครับผม
นวัตกรรมชิ้นนี้สามารถที่จะรองรับแผงยาได้ยาวถึง ห้าสิบ เซนติเมตร กว้าง สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเพียงพอต่อแผงยาเม็ดทั้งหมดที่มีการผลิตในอุตสาหกรรมทางการแพทย์ในประเทศไทย เครื่องจะทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ เพียงแค่ผู้ใช้งานปรับตั้งจำนวนของแผงยา จำนวนชุดยาไว้ที่บริเวณหน้าจอแสดงผลบนตัวเครื่อง จากนั้นเมื่อกดปุ่มเริ่มทำงาน เครื่องจะส่งจำนวนแผงยาที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ออกมา แล้วมัดด้วยเทปชนิดบางที่สามารถฉีกออกได้ง่าย เมื่อรวบรวมแผงยาเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานสามารถรับชุดยาที่มัดอย่างเป็นระเบียบ จัดเตรียมให้กับผู้ป่วยได้ทันที โดยความเร็วเฉลี่ยแล้ว หนึ่ง นาทีสามารถมัดได้มากถึง หกสิบ แผง และสามารถที่จะทำงานได้ตลอดทั้งวัน
โครงการนี้นะครับเรามี partner นะครับที่ทำงานร่วมกันก็คือโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีนะครับเป็น partner ที่จะเอาเครื่องตัว demo ไปทดลองใช้นะครับส่วนทุนสปอนเซอร์ที่สนับสนุนก็คือโครงการ เอ ไอ Jump Start ที่มาในวันนี้ครับฟังก์ชันที่เราคิดไว้นะครับในอนาคตคิดว่าคงต้องมีปรับเรื่องของ smooth ที่ใช้ในการหยิบนะครับตอนนี้อาจจะมีติดขัดอยู่บ้างนะครับแล้วก็ไปหยอดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการรัดแผงยานะครับตัวนี้เวลามันหยอดลงมาบังเอิญอาจจะไป โดนเซ็นเซอร์ก่อนก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยครับ
Smart Pre-Pack ระบบตรวจนับมัดแผงยาอัตโนมัติในขณะนี้ยังเป็นต้นแบบที่มีการพัฒนาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน ทั้งนี้หากมีการนำไปใช้จริง คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มีบทบาทสำคัญจากการใช้เทคโนโลยีในโรงพยาบาล เพื่อช่วยลดจำนวนระยะเวลาในการจัดยาของบุคลากรทางการแพทย์ ให้มีความรวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำและปลอดภัย
นับว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับทางการแพทย์และเวชภัณฑ์ที่ต้องการที่จะปูพื้นฐานและพัฒนามาจากระบบ เอ ไอ ในขณะนี้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ